กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ของโรงเรียนบ้านโนนสะอาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 กิจกรรมคาฮูทตามรอยเสด็จ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสรุปสาระสำคัญและทบทวนความรู้จากหนังสือพระราชนิพนธ์ 2. เพื่อใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ กระตุ้นและส่งเสริมการอ่านอย่างสร้างสรรค์ 3. เพื่อเผยแพร่กิจกรรมการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน
มากๆเลยที่เรา
ขั้นตอนการดำเนิน
อ่านกันแล้วเนาะวันนี้ก็จะทบทวนความรู้ของเราหน่อยว่าสิ่งที่เราอ่านไปนั้นน่ะ
การจัดกิจกรรม 1. ครูผู้สอน หรือคณะผู้จัดทำออกแบบคำถามจากหนังสือพระราชนิพนธ์
เราได้ความรู้อะไรจากหนังสือของท่านบ้างนะคะมีหลายเล่มเลยที่ไปตรงนี้เนาะที่เราได้อ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
2. ส่งต่อ กิจกรรมเกมการศึกษาออนไลน์ผ่านสื่อต่างๆ 3. ให้นักเรียนอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์อย่างตั้งใจ
วันนี้ครูมี
4.
เหมือนเกมมาให้เล่นเกมนี้เขาเรียกว่า
เล่นเกมในห้องเรียนหรือในกิจกรรมชุมนุม
Kahoot นะคะเป็นเกมที่
5. ส่งต่อ Kahoot Challenge
ฮิตมากๆเลยที่เรา
ให้นักเรียนเล่นนอกเวลาเรียน
อ่านกันแล้วเนาะวันนี้ก็จะทบทวน
และรายงานคะแนน
อ๋อครูจิ้มไปที่ตรงนี้
สาระสำคัญ ของหนังสือพระราชนิพนธ์เรื่องประพาสอุทยาน
พร้อมจะตัดเธอออกไป
การเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศอังกฤษ สกอตแลนด์ และสวิตเซอร์แลนด์ ระหว่างวันที่ 4 ถึง 17 กรกฎาคม 2536 โดยรัฐบาลอังกฤษเป็นเจ้าภาพ ทอดพระเนตรสวนพฤกษศาสตร์
ใครยังเข้าไม่ได้บ้างคะเด็กๆณ
หลายแห่ง ทั้งในอังกฤษสกอตแลนด์
เจตเอิญ
และทัศนียภาพทางธรรมชาติที่งดงาม ทรงสอดแทรกเกร็ดความรู้เกี่ยวกับพันไม้ธรรมชาติไว้อย่างน่าสนใจ
โบจ๋า มาร์ควนิสาแก้วตา
พร้อมทั้งภาพประกอบที่สวยงามเป็นจำนวนมาก
ครบยังคะเด็กๆครบแล้วนะคะ
นอกจากผู้อ่านจะได้รับความเพลิดเพลินและสาระความรู้ด้านพฤกษศาสตร์แล้ว
อันนี้ก็ยังเป็นหนังสือของท่านอยู่ที่เรา
ยังได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษในบริบท
ได้เคยอ่าน
ด้านพฤกษศาสตร์อย่างครบถ้วนชัดเจน
เริ่มเลยนะ ใครยังเข้าไม่ได้คะลูก
หนังสือเป็นบ่อเกิดแห่งความรู้ต่างๆ นักปราชญ์ในสมัยโบราณได้ใช้หนังสือ บันทึกความรู้และความคิดเห็นต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ไว้เป็นสมบัติตกทอดมาถึงสมัยปัจจุบันเป็นอันมาก เช่น กฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ เป็นต้น เพราะความรู้ของคนในสมัยโบราณนั้นเกิดจากการสังเกต เขาเหล่านั้นได้สังเกตความเป็นไปของโลก และจดจำข้อความต่างๆ ในแง่ความคิดเห็นของเขาไว้ คนสมัยต่อมาได้อ่านข้อความเหล่านั้น จะติดตามค้นคว้าเพิ่มเติม ทำให้ความรู้ของมนุษย์กว้างขวางยิ่งขึ้น ข้อความบางส่วนจากพระราชนิพนธ์เรื่อง ฉันชอบอ่านหนังสือ